บันทึกก่อนบันทึกแล้วครับ
เอาโอเค
พร้อมครับผม
คุณมิกเอาต่อ
ready กด ready เลยครับ Lady and gentlemen
จากเรื่องนี้ ขอพูดคนเดียวอะ
กดเอาใครคุณนายคุณมิกกดนะ
คุณมิก
อ๋อลืม <laughs> กำลังฟื้น
ลงลง ลง
อ้าวแล้วผมกดสตาร์ทไม่ได้เอาพี่แดนกดสตาร์ท
นั่นสตาร์ทดิ
ไม่ได้ผมไม่ได้ไม่ใช่หัว
นอนดึกตื่นสายทุกวันเลยผม โดนด่าทุกวันเลย
ดีเดี๋ยวชิม
วันนี้เราจะมา
ทำไมขาตั้งกล้องเยอะจังเลย
ล่าท้าผีนะครับ
ไลฟ์แล้วเหรอ
ผมแอดมาเยอะเลยแอดมาหมด motion sensor thermometer
มาพี่ก๊อฟ
เราจะเป็น EP 1นะครับ EP 1ในการล่าท้าผี ได้ยังครับไฟฉาย ไฟฉายเสร็จแล้วผมต้องเอาอะไรไปอีกกล้องใช่ไหม
กล้องถ่ายรูปมาแล้วก็เอาสีเหลืองมา
สีเหลืองมันแน่อยู่แล้วสีเหลือง ของผม ผมพูดเลยได้ไหม Give me a sign
โอ้ บ้านเดิม ได้พูดคำนี้พูดได้เลย
พูดได้เลย
Give me your sign
ถ้าเราไม่เรียกชื่อมันมันก็ไม่โกรธแต่ถ้าพูดคำนี้มันจะแสดงตัวแสดง
อ๋อถ้าเรียกชื่อมันใช่ไหม
เรียกชื่อมันจะโกรธแต่ถ้าเรียกแต่เป็นคำอื่นจะแบบ
เอ้าทำไมมาบ้านเดิมมันนี่
บ้านมันนี่เอ้าใครคิดว่าใครติด
เฮ้ย เดี๋ยว
พี่แดนติดเหรอ
ไม่ติดไม่ติด
เอ้าเห็นพี่เนี่ยพี่แดนติดแน่นอนเลยใครถือเม็ดเนี่ย
ติดเหรอผมไม่มี
ก็เมื่อกี้ติดแต่เมื่อกี้ใครติดอ่ะ
ใคร
ผม
ถือพี่แดนเนี่ยตรงนี้เลยตรงนี้เลยโอเค
นี่ไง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 
เอาโอเค
พี่แดนต้องกดปิดแล้วเปิดใหม่ไม่ได้ยินกดปิดแล้วเปิดใหม่ไม่ได้ยินแน่นอน
โต๊ะกับข้าวอีกแล้วเหรอ
ไม่มีน่ะ
ไอ้ผีไอ้โต๊ะกับข้าวอีกแล้วเหรอ
ไม่มันไม่บางทีมันก็อุณหภูมิไม่ขึ้นพี่แล้วแต่
โต๊ะกับข้าวใช่ไหมมึงโต๊ะกับข้าวใช่ไหม
กล้องพี่แดน
มึงอยู่นี่ใช่มึงอยู่นี่ใช่ไหม มึงอยู่นี่ใช่ไหมจานข้าวมึงเตรียมกินข้าวกันใช่ไหม
เก็บออกไป
มึงใช่ไหม
ยังข้าวขัดขวางกัน
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
เก็บออกไปเอาเก็บออกไป
จานเอาให้งออีก
เอาออกให้หมดเลยเก็บมากองไว้นะ
นี่เราเป็นนักล่าผีหรือโจรยกเขาบ้าง
อืม อืม
โจร
อืม
เราเป็นโจร
อืมอืมอืม
หยิบ อะไรได้หยิบหมดเลย
ยิบยิบครับยิบครับยิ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 บ
ช้อนเชิญ
ยิบครับยิบทีมมอครับทีมมอครับทีมมอครับ
เฮ้ยเขียนแล้วเขียนแล้ว เขียนแล้ว
เขียนแล้วเขียนแล้วเขียนแล้วโอเค
เขียนแล้วเขียนแล้ว
เขียนหนังสือนะ
นี่มันเขียนแล้วมัน
อ่ะ
ใช่ใช่ใช่เขียนแล้ว
เขียนเป็นรูปกางเขน
Ghost Writing Ghost Writing ใส่ไปก่อน
ไม่เขียนมันเขียนว่าอะไร
ต้องถ่ายรูปไหม
ตายตายตายเปล่าได้ได้ได้
ไม่ต้อง
ไม่
ก็ไล
ถ่าย
เขียนเลย
ติ้งเหรอ
รูปไหม
มีใครเอาไอ้
ตายก็ได้พี่
วิดีโอมาปะ
ก็ไลติ้ง
ไม่มีไม่มี
ต้องโยแล้วผมกำลังไปนี่กำลัง
มีพี่มี
ไม่เดี๋ยวแต่ทำไมตัววัดเกรดมันไม่ขึ้นนะ
ไป
ผมเอามาอยู่ตัวนั้น
ไม่เกี่ยวกันพี่ก๊อฟแล้วแต่
แล้วแต่บางทีมัน
ตัว
แล้วแต่มันดังเหมือนกัน
Give me your sign Give me your sign
ระดับ โปรนะพี่ก๊อฟ
ครับผม
มันจะมาหาพี่ก๊อฟตอนไหนเลยก็ได้นะ
จริงเหรอ Give me your sign คนละตัวกันเหรอเนี่ย
สามเอง
เฮ้ยเหี้ยตกใจใครวะเนี่ย
ไฟด้วย
ว่าอย่างมิก
เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อน
เอาตั้งก่อนเหรอ
เปิด
ตั้งยัง
ไฟผมหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวเสียงใครวะน่ะ
เปิดไฟก่อนผมมองไม่เห็น
อ๋อไอตัวกล้องนี่ไม่ได้ใช้แล้วใช่ไหมนี่ ที่ลง78แล้ว78แล้ว78
ตั้งไม่ได้วะ
ตั้งตรงไหนอะ
เอาขาตั้งเนี่ยขาตั้งมันจะง่ายกว่า
พี่แดนอ่ะ
มาวางมาเดี๋ยวผมตั้งให้
มันชื่ออะไรอ่ะ ดูชื่อให้หน่อย
เออลืมเดี๋ยวผมวางกล้องก่อน
จะตั้งไอ้ตรงเนี้ยเออตรงเนี้ย
555
เผื่อเดินออกมาทางนี้
5 ขีดนะ 5ขีด
พี่จะกินส้มตำเลยนะบ้านไหนวาง
มอง ไปนู่นล่ะ มัน
Give me your
ใช่ครับ
ไม่มีมันอยู่
sign
ไม่เลิกอีกเลิกอีกเลิก
มันน่าจะอยู่นี่แหละ
อ๋อ
5 ขีด
พี่แดเย็นห้าเย็น ห้า
Give me your sign
EPS 5เหรอ
อืม
555
โอเค
ได้ยินผมไหมครับได้ยินผมไหม
เฮ้ย อ้าแล้วมันอ้าแล้วมันอ้าแล้ว
ได้ยินครับได้ยินครับ มันอ้าวไม่ได้มันอยู่ตรงนี้นะพี่
แล้ว
มันอ้าแล้วมันอ้าแล้วเหลือจะกินเอาพี่ก๊อฟมาเร็วอยู่
เอามันอะไรจะอยู่ทำไมเล่า มันชื่ออะไรครับมันชื่อ
ขอเรียกว่าขอแล้ว
เรายังไม่ได้เอาของให้มันมาหมดเลยไปเอาของมาอีกนู่นเตาแก๊สเตาอะไรเอามาให้หมดเลย
เดี๋ยวไปดู
เนี่ยเอามาให้หมดเลยเนี่ยเอามาให้หมดเลยเนี่ย
มองเห็น
ขโมย
<laughs> โจร
ผีผี
โจร
ผี
เออ
ผี
ขโมย
นี่มันไม่ใช่ดูกับผีนะ
ดู
คนเขา
เอาไม่ได้แล้ว
เอาไปได้ละ
เอากล้องนี้ทำไมมาอยู่เนี่ยเอาดูอันนั้นก่อนพี่ก๊อฟมาออกมาดูให้เขาดูกล้องก่อนพี่ก๊อฟปิดไฟก่อน
จานหนึ่ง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 
เอาเหลือจานนึง
จานหนึ่งจานหนึ่งอย่าเหลือ
จัดไป
อ่ะมีกดเอามีกดเอา
มีไฟด้วย
Give me your sign
โอเคพี่ก๊อฟเปิดหนังสือขึ้นมา ก็เปิดสมุดขึ้นมา
ครับผม อันแรก
คำตอบคือเขต
แรก EMF 5ผม
อันแรก
5ครับผมอันที่สอง
จะบอก อันที่สองเป็น
อันแรก
Ghost Writing เขียนหนังสือ
ก็ writing
กด Lighting
อ่า
อันที่สามเป็น Ghost Orb
กดเอากดเอา
กด Off
Ghost writing
อ่า
Ghost G H O S T W R I T ครับ
ครับผมแล้ว ก็อันที่สามเป็น
อ่า
Ghost Orb
Ghost Orb ครับผม
อ่า
อันที่สี่ก็ไม่ต้องเดา
คำตอบ
ไม่ต้องดำมันคือคำสุดท้ายอยู่แล้วเฉด
กดเดกดเดกดเลยกดเลย อันที่สี่ต้องกดด้วยนะเขตอะ S N N
เฉด ต้องกดไว้ พี่ต้องกดเป็นเฉดมันมีอันเดียวอ่ะตัวเลือกเดียว เหมือนคำสั่งคำสั่งนั้นมันกองมาแล้วไงว่าคือตรงนี้
เอาก็ชนะแล้วนี่
ชนะแล้วทีนี้เหลือภารกิจให้ถ่ายรูปผีอันนี้เป็นภารกิจของพี่ก๊อฟนะ
เดี๋ยวเอาเลยพี่แดนลูกพี่ไปเดี๋ยว
อ่า พี่ก๊อฟมันต้องคนเดียวนะเนี่ยนี่
ผมต้องไปเอาอุปกรณ์ผมก่อน
แปดแล้วแปดแล้ว
พี่ก๊อฟเอากล้องถ่ายรูปไป
ให้ผม
แปดแล้ว
เอากล้องถ่ายรูปไปเลยพี่ก๊อฟเนี่ยกล้องรูปวางเนี่ยหยิบไปเลยสีเงินเงินเนี่ย
ไม่เหรอ ผมแตกสองรูปแล้วนะ
นี่ไป
กล้องรูป เอาไม้เขียนทำไม
พี่แดนมา
อ่ะพี่ก๊อฟไม่เอากล้องถ่ายรูปไป
เร็วผีกำลังดุเลย
มีอยู่
เร็ว ผีกำลังดุเลยกำลังได้ที่
เฮ้ยมันกระพริบอ่ะ
ไฟกระพริบเลย
เข้าไปเลยนะแล้ว เรียกชื่อมัน
อยู่ข้างหน้านะไม่ต้องเข้าในพี่ก๊อฟไม่ต้องเข้าในนะอยู่ข้างหน้าห้อง เนี่ย
Give me your sign มันชื่ออะไรอ่ะ
พี่ก๊อฟชื่อโทมัสเทเลอร์โทมัสเทเลอร์
Give me your sign บักโทมัสเทเลอร์มานี่ดู Come here โอ้ยแมงไปตกใจปะ Come here โทมัสเทเลอร์ เสียงใครเดินอ่ะ Come here Thomas Taylor I kill me Thomas Taylor I kill me I kill me
เข้าไปในเลย อ้าวใครปิดอ่ะตกใจ
I kill me Thomas Taylor Thomas Taylor I kill me I kill me ใครปิดประตูใครปิดประตูใครปิดประตูใครปิดใครปิดใครปิด โอ้โหตั้งกล้องรอเลยเว้ย
เอ้าต้องมีคนเข้าไปคนนึงเข้าไปถ่ายรูป
อ๋อ
จะถ่ายรูปไงตากล้องจะถ่ายรูปอยู่เนี่ย
เข้าไป เรียกชื่อมันโทมัสเทเลอร์
อะไรนะโทมัสเทเลอร์
โทมัสเทเลอร์
เข้ามาพี่ก๊อฟ
โทมัสเทเลอร์
นี่มันมาแล้ว โทมัส come on come on
โทมัส
come on you
โทมัส
แม่งมา
โทมัสโทมัสเทเลอร์
ผี
Where are you come from Where are you come from โทมัสเทเลอร์
ผีมัน
Where are you come from
หึ
โทมัสเทเลอร์
เชี่ยใครปิดประตู
ยัง
ใครปิดประตู
โทมัสเทเลอร์
ไอ้โทมัสเทเลอร์ ได้ยินเสียงผมไหมนี่
โทมัสเทเลอร์ ได้ยินโทมัสเทเลอร์
โทมัสเทเลอร์ ใครเปิดประตูใครเปิดไฟ
ผม
โทมัสเทเลอร์
โทมัสเทเลอร์ เอาจานผมเก็บจานเอาไปหมดเลยได้ปกติมันเอาจานมาจะใส่ปะ
เออมันโยนจานเพียบเลยนะเห็นไหมเอ้าติ๊กน้ำเข้ามาได้ไงวะเอากลับคืนเอากลับคืน
ก็นั่นไง เอาโยนทิ้งหมดแล้วน่ะ
นี่ไงอันหนึ่งแล้วก็มาได้ยังไงวะ
เอา
โทมัสเทเลอร์
เอาเลย
โทมัสเทเลอร์
อ้าวใครเสร็จแล้วมา
I kill me โทมัสเทเลอร์ Fuck me โทมัสเทเลอร์
โทมัสเทเลอร์
เออ
มันต้องอยู่คนเดียวนะ
หัวหน้า ทำไมหัวหน้าในแค่จอ stream อ่ะ
ไอ้ตาเห็นเหรอ stream ในดิสเหรอ
ใช่
นี่เสียงอหย่าง
เอามาเลย
อยาก
เอาพี่ก๊อฟก็อยู่พี่ก๊อฟก็อยู่ตรงกลางเลยนะเดี๋ยวเราถอย แล้วพี่ก๊อฟก็คอยนี่
โทมัส come on come on please
โทมัสแอนเดอร์สัน come on อา
Are you here
ผมไปดู
ลีเฮีย โทมัสอาลีเฮีย โทมัสอาลีเฮีย โทมัสอาลีเฮียโทมัส I kill me
เกมนิ่งมากเลยพี่
1 ทีไม่ใช่ดิ I kill me ดิ I kill you ดิ kill me คือให้มันฆ่าคุณดีกว่าไม่เอา โทมัส I kill me
กดผิด มันต้องอยู่คนเดียว
ต้องให้พี่ก๊อฟอยู่คนเดียว
I kill you
พี่ก๊อฟอยู่คนเดียวเลยแล้วพี่แดงผมวิ่ง
เดี๋ยวมันจะปิดมันจะวิ่งออกไม่ทัน
ไม่ก็ไม่ต้องวิ่งเลย
นี่ใครปิดประตูมาแล้วมันมาใครปิดประตูวะ
ยังไม่มาพี่แดง
พี่ก๊อฟต้องวิ่งขึ้นข้างบนน่ะ ต้องอยู่คนเดียวอ่ะ ถ้าผมเข้าไปมันก็ไม่ออกอ่ะ EMS มันหายดันไปแล้ว
พี่ก๊อฟอยู่นอกบ้านอยู่นอกบ้านให้ใครอยู่คนเดียว
เออเอาอยู่นอกบ้าน
เออแล้วเรียกชื่อ มัน
I kill me
IQB เห รอ
I kill me เฮ้ยมีคือเราดิ I kill you
เดี๋ยวถ้าเกิดผีขึ้น
โทมัส
ตอนนี้เกรดผีไม่ขึ้นเลย
มันชื่ออะไรนะ
โทมัสเทเลอร์ โทมัสเทเลอร์
โทมัสเทเลอร์
อ่า
IQU โทมัสเทเลอร์ โทมัสเทเลอร์
เฮ้ยพี่แดนเปิดวิทยุพี่ก๊อฟยังอ่ะวิทยุอ่ะ
โทมัสเทเลอร์
เอาพี่แดนหายไปแล้ว โทรมันจะไม่ได้ยินไงพี่ก๊อฟ
อะไรนะ
วิทยุไม่ได้เอาไป
เอ้า ไม่เอาวิทยุมาเหรอ
ไปพูดกันเดี๋ยวผมวิทยุวางกลางบ้านก่อนนะ
โอเค
เอ้าทีนี้แหละพูดโลด
โทมัสเอดิสัน
กดบีนะกดบี
โทมัส IQU โทมัส IQU โทมัส โทมัสเออไม่ใช่ชื่อโทมัสใช่ไหม
โทมัสเทเลอร์เรียกโทมัสก็ได้เรียก
ยังไม่ออกอีกเหรอ
โทมัส
ลืมวิทยุไปเปิด
ฮะ
โทมัส
ลืมบอกลืมวิทยุไปเปิดวิทยุอยู่ในรถสองอันเลย
อ๋อเหรอ
Where are you Where are you โทมัส Where are you โทมัส Where are you โทมัส
พี่กอมความค่าสูงปิดไฟไหมปิดไฟด้วย
IQ เมีย
เพราะว่าค่าสมองมันยังสูงอยู่
หืม อ๋อตกใจนึกว่าไฟหน้ากระพริบ
<laughs>
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
อ่ะพี่ก๊อฟอยู่เลย
เราดี
IQU
พี่แจ๊คดี
ส่องให้แล้วส่องให้
โทมัส IQU โทมัสมันชื่อโทมัสไหมเนี่ย
โทมัสเทเลอร์
โทมัสเทเลอร์ IQU โทมัสเทเลอร์ บักโทมัสมึงสวงมาปะ
พี่ก๊อฟไปอยู่ตรงหน้าบันไดเลยพี่ก๊อฟเตรียมวิ่งขึ้นชั้นสองเลย
ไปอยู่ลึกๆไปอยู่ลึกๆไปอยู่
เออเอออยู่หน้าบันไดเตรียมวิ่งขึ้นชั้นสองอ่ะ
พี่แดนก็ถอยๆห่างมาหน่อยนะอย่าอยู่ใกล้เกินไปเดี๋ยวมันอยู่เสมอ
เดี๋ยวมันร้องอ่ะ
อะไรร้องอ่ะ
ใครร้องอีเวนต์ใช่ไหม
เครื่องมันร้องอ่ะ
ไอ้ติ๊ดติ๊ดป่ะ
ใช่ใช่
ไม่เป็นไรรีบออกไปรีบออกไปพี่ใกล้ละใกล้ละใกล้ใกล้แตกแล้ว
IQ me เอ้ยไม่ใช่ดิ Q me คือกูดิ IQU โทมัส เทเลอร์
เรื่อยๆรีบไปรีบไป
โทมัสเทเลอร์ IQ me where are you come from okay thank you sit down please see you see you โทมัส see you see you โทมัส my friend โทมัส
ร้องมาแล้วแม่
โทมัสเฮ้ยตกใจโอ้ยเย็ด
มาแล้ว
มาแล้ว
เป็ดแม่มึงเอ้ยนี่ไง
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่าย
ถ่าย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 
เลย
มาเป็นเงาเลย
โอ้ยเหี้ยขนลุกเลย
ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว
ถ่าย เพราะผมเปิดประตูไว้ผมเปิดประตูไว้ให้
ผ่าน
โอเค
คือ
แล้วผ่านแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
กลับ <chuckles> กลับละ
อุ้ย อุ
มาเป็น้เงาเลยตอนนี้
ยขนลุกขนลุกเลย
ถ้าผมไม่ดันประตูไว้นะพี่ก๊อฟโดนขังในห้อง
อุ้ยผมขนลุกเลยเมื่อกี้เนี่ยจริงๆ
มาเป็นเงาเลยครับ
ที่แรกที่แรกว่าจะแกล้งแกปิดพอดีมันกระพริบไฟพอดีเลย
<laughs>
ดันประตูไว้ให้แก
เหี้ย
ผ่านแล้ว
อุ้ย
เป็นไงพี่สยองไหม
สะดุ้งเมื่อกี้ตกใจเลย ไม่ผมกำลังจะเดินไปตรงชั้นสองพี่เดนบอกให้ไปชั้นสองไงไหม ผมกำลังจะเดินไปไงไปยืนตรงประตูไง
ทุกคน ตอบมาทุกคนตอบนะ
ตอบแล้ว
ตอบเฉดนะ
อันสุดท้ายเป็นอะไรอ่ะ
เฉดเอชอะไร
SHEA อะไรนะ
E D ตอบนะ
ตอบแล้วครับ อุ้ยตกใจจริงๆเนี่ยผมไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ย
ที่แรก
ตกใจพี่
ที่แรกผมว่าจะแกล้งพี่นะพอดีผมเห็นตัวมันเกิดแล้วไฟกระพริบก่อนก็เลยดันประตูมันปิดประตูแล้วไงแต่ดันประตูไว้
ที่พี่เดนบอกให้ผมขึ้นชั้นสองใช่ไหมล่ะ
ก็มันอ๋อ
อืม
ดันได้ด้วยเหรอ
มันเป็นบางครั้ง
ได้ได้